มาสูงค่ามันนี่ก็เฮาคาติเอาอ่าลอกลายเกห้อยสักลายออกนะคะเนาะค่อค่อยสักลายออกลบลบค่อยสักลายค่ะเนาะมันว่าเฮาสักลำๆนั่นเนาะมือมามาภก็เกือมือมันห่างหลีนีเนาะัห่างูลองูมีห่างตสัเ็มว่าห่างตเล็กห่างอางห่างนกห่างปว่าเนาะ เออเมื่อม, first, มันหมกในก็เขาก็ตีเกล็กตีจุ้มกันเนาะเคยว่าเมื่อมันหึงมาในก็โยตีอิมา่ะใครลายอ่ะในใครขึ้นลูปออกขึ้นกันเนาะอ๋อเพราะฉะนั้นในถึงกำเนิดมาเหตุซ้ำเตเองในขันอ่ะก็ตีมีรองซื้อเงินนำกาเอาค่ะอันดังสุดก็เขาตีโลกว่าเอายางหมักสร้างพ่อหนุ่มกันเนาะได้เอายางหมักสร้างพ่อหนุ่มมักสร้างพ่อหนุ่มก็ว่าอันเจออันหนุ่มก็ไรค่ะสอนให้มียางกันเนาะ เออเอาเอาจ้อบเงียนเนี่ก็ขุดขุดเปลี่ยนพ้อยเปลี่ยนพ้อยไอ้ยางหมักสร้างพ่อเดินไหลลงไหลลงกันเนาะอันนั้นก็เอาไม้สีเขียวจนไอ้ขันก็อะไรขนาดนั้นอ่ะขันเป็นย่อมเป็นย่อมว่ายางหมักสร้างพ่อไหลลงมาเขาก็เอาเอากอกเอาสังให้ตุ้งตุ้งเห้ก็ประมาณไหลเคยหมักหนึ่งหูมือมือไหลหนึ่งหูมือมือหรือหรือเจนไอก็มันก็พอรูปหมวกเขาหรือเนาะเขาก็มันซักน้ำก่อนเนาะเขาก็รูปหนึ่งตองอิดอิดค่ะเป็นหางไหลเคยหมักหนึ่งหูมมือเจนไอก็เขาก็เอามาทำขึ้นเอามา ขึ้นเอาน้ำหมึกสรางโพนัยขึ้นมาซ้ำกินเก่าค่ะขึ้นมาจุบขึ้นมาเจอจากซ้ำมันเหมือนเก่าเหมือนเจือเหมือนเขาซ้ำกเงินค่ะขึ้นซ้ำจอมหอยตัวเล็กอันมีไว้เจืเกินเก่ากกันเนาะเพราะเจือในเนี่จึงมันตีรวบเลยหอยสักหลั่ในค่ะเนาะหอยซ้ำน้ำหมึกนั่นค่ะหอยหอยหลั่มวะหมึกหลั่หมึกแหลงมันเลยเหมือนกันหมดค่ะเนาะมันรวบเลยเหมือนกันหมดค่ะอ๋อมาส่งขาเพราะอะไรทำนี่เนี่ยในก็แค้นตาจอยเพรถูกจะาเมียนเจ้าในก็แค้นตาจอยสิบ ปืนปันจอยแช่จอยกดไล่กดแช่ปันอย่างน้ำเสีกัมตีคาแค่จะจอยกดติดตามปันช่อง y ย u t u ู e เขาคุณหมอปืนลีอย่างน้ำเสีอกัมตีคาน้องมาส่งค่ะ